และนี่คือ Ford Ranger Raptor นะครับ สีเทานะครับ หายากมากๆครับ เป็น rare item ไปเลยก็ว่าได้ครับ และที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือฝาปิดท้ายกระบะ roller lid จาก carryboy นั่นเองนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ford Community ครับผม ผมตรีครับจาก Ford Community ฮะ ก็วันนี้นะฮะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะมีโอกาสได้ปล่อย Ford Ranger Raptor ครับผมเป็นอีกรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าตรีถนัดมากๆครับผม Ford Ranger Raptor รุ่นนี้ <laughs> โอเค คันนี้นะฮะต้องบอกว่าส่งรถสไลด์นะครับให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ต้องขอบคุณพี่เลนะครับผ่านคลิปวิดีโอไปด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสตรีได้ดูแลนะครับสำหรับรถยนต์คันใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะใครที่ดู YouTube Channel ของตรีอยู่นะฮะกับตรี Ford Community นะครับก็เดี๋ยวที่จะพามาดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ และคันนี้นะครับก็มีอุปกรณ์พิเศษพิเศษคันอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะฮะนั่นคือตัวฝาปิดท้ายกระบะนั่นเองนะครับ เมื่อวานก็รีวิวไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพามาดูในภาพรวมกันบ้างว่าตัวรถ Ford Ranger สีเทาคันนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ ไปดูพร้อมกันครับ ไปกัน โอเคครับผมตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะฮะ อันนี้เป็นจุดส่งมอบของเรา หลาย ๆ คนที่รับรถกับ Ford Neo พระรามสองนะฮะต้องเคยผ่านจุดจุดนี้ครับ จุดส่งมอบของเรานั่นเองนะ และนี่คือ Ford Ranger Raptor นะครับที่ตรีพูดถึงในวันนี้นะฮะรถพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษนะครับ Ford Ranger Raptor สีเทานะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหายากมาก ๆ ครับ อย่างที่บอกนะฮะเป็น rare item ไปเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องจากวิกฤตการณ์โควิดนะฮะทำให้โรงงานผลิตเนี่ยปิดไปหยุดไปนะครับสำหรับคันนี้นะฮะโจทย์ของลูกค้าเนี่ยมาในรูปแบบของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นคือลูกค้าผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยนะฮะผ่อนรถเงินผ่อนในราคาเงินสดครับผม ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทครับ จากตัว หนึ่งหกเก้าเก้า ครับผม เพราะว่าตัวสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินใหม่นะฮะ จะมีการเพิ่มราคามาอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ ตัวนี้ลูกค้าผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ย วางดาวที่ rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่มีความสนใจในตัวของ Ford Ranger Raptor อยากได้สีไหนลอง inbox หรือว่าโทรเข้ามาคุยกันนะครับ กับ ตรีฟอร์ด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าสองศูนย์ ครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวที่จะพาไปดูรถคันนี้นะฮะ เริ่มต้นจากรูปร่างเลยนะฮะ ที่พิเศษก็จะเป็นในส่วนของสีนั่นเองนะฮะ เป็นสีที่ต้องบอกว่ามีความนิยมมากนะฮะ เป็นสีที่พิเศษนะฮะ สีเทานะฮะ ต้องบอกว่าดู limited นะฮะ ดูแบบพิเศษอะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ จะมีจุดหนึ่งที่ peak ๆเลยอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปก็จะมีครอบไฟหน้านะครับ เพิ่มความดุดันนะฮะ มีเบ้ามือจับครับผม อันนี้กันรอยนะฮะ เบ้ามือจับแล้วก็เบ้ามือจับท้ายนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นแบบดาบนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ชอบตัวที่เป็นดาบที่มันยื่นออกมา ก็ใส่แค่ตัวนี้กันรอยเข้าไปเท่านั้นเอง เข้าไปท้ายครับผม เข้าไปหน้า มีครอบไฟหน้า มีครอบไฟท้ายครับ และที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือฝาปิดท้ายกระบะ roller lid ครับผมจาก carryboy นั่นเองนะฮะ ด้วยชื่อเสียงด้วยคุณภาพด้วยรูปลักษณ์นะครับ ติดเข้าไปใน Ford Ranger Raptor แล้วต้องบอกเลยว่าลงตัวมากๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประโยชน์การใช้งานนะครับ แล้วก็ความสวยงามของตัวรถนะฮะ ทำออกมาได้แบบลงตัวเลยทีเดียว ติดฟิล์มเรียบร้อยครับผมรอรถสไลด์มารับช่วงเย็นนี้นะฮะ นี่คือรุ่น สองพันยี่สิบ นะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ก็มี lane keeping ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ด้านข้างบนนะครับทางโน้น หน้าจอระบบ Sync สามครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติพวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ Paddle Shift ครับผมที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ ซ้ายลบขวาบวกนะฮะ โหมดการขับขี่ต่างๆ ในความพิเศษของ Ford Ranger Raptor มีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะฮะว่าห้องเครื่องของรถยนต์คันละหนึ่งล้านเจ็ดแสนเนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ เปิดตรงนี้ครับ เรามาลองดูว่าผมจะเปิดด้วยมือเดียวได้ไหมนะฮะใช้วิธีหงายมือลงครับ เจอสลักแล้วครับ ดันขึ้นไปครับผม อ่า ง่ายๆครับผม สำหรับการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับโช้คอัพฝากระโปรงนะครับทำให้ได้ในเรื่องของความสะดวกสบายในการเปิดปิดนะฮะฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือว่าคุณผู้ชายนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้ง่ายๆ สบายๆนะฮะห้องเครื่องยนต์ก็แน่นอนครับออกแบบมาอย่างดีครับผมฝั่งซ้ายมือเป็นอุปกรณ์ของเหลวตรงกลางเป็นเครื่องยนต์และก็ขวามือจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับตัวฝาครอบเครื่องนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์มีตัวอักษร bi-turbo นะฮะด้วยตัวเครื่องที่ให้กำลังถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านะฮะมาพร้อมกับเทคโนโลยี bi-turbo นะครับซึ่งคือเทอร์โบคู่นะฮะเวลาปิดก็ใช้มือเดียวเหมือนเดิมครับ ง่ายๆครับผมแต่อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงใช้แรงในการกดนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยตัวฝากระโปรงเนี่ยเขาจะมีโช้คอัพค้ำอยู่นะฮะด้วยรูปลักษณ์ของเขานะฮะภายนอกก็ต้องบอกว่ามีความดุดันนะฮะมีความใหญ่มีความหนามากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาทั่วๆไปนะฮะ คันนี้จอดคู่อยู่กับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ครับผม ซ้ายมือ Raptor ขวามือ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะฮะ แน่นอนครับรูปลักษณ์โดย พื้นฐานเนี่ยคล้ายกันนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว Raptor ใหญ่กว่าสูงกว่า กว้างกว่าอุปกรณ์พิเศษมากกว่าครับผมแล้วตอนนี้เรากำลังขน Raptor ขึ้นรถสไลด์นะฮะ วันนี้รถสไลด์มาเยอะครับ ให้ผมขับขึ้นเลยเหรอ
ขับขึ้นมาเลยพี่
โอเค เราจะขับขึ้นรถสไลด์ไปครับก็รถของเราขึ้นไปอยู่บนรถสไลด์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการยึดล้อต่างๆนะครับ เดินทางไปยังนครศรีธรรมราชครับ ตอนนี้ก็รถของเราก็ขึ้นมาอยู่บนสไลด์เรียบร้อยนะฮะเหลือขั้นตอนของการ ดึงขึ้นไปนะฮะตอนนี้พี่เขากำลังล็อกอยู่น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม อยู่นิ่งแล้ว และนี่ก็คือ Ford Ranger Raptor สีเทาวันนี้นะฮะที่จะเอามาฝากทุกๆคนนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความสวยงามของเขานะฮะใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับใครที่อยากรู้ตรงไหนอยากดูตรงไหนบอกตรีได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ต้องบอกว่าตรีอาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดเหมือนทุกๆคลิปนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดกันค่อนข้างละเอียดในเรื่องของสเปคเรื่องของออปชันต่างๆในตัวรถนะฮะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอยากจะเอามาให้ทุกๆคนดูกันว่า รถราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยมีความพิเศษอยู่ประมาณนี้นะครับรูปลักษณ์ภายนอกเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะและก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ อยากจะ present มากๆนั่นก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นแคมเปญครับผมตัวเงื่อนไขใครที่ต้องการอยากจะรู้นะฮะลอง inbox เข้ามาคุยกันนะครับหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ ครับกับ ตรี Ford Community ครับผมและคลิปนี้ตรีต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับ YouTube Channel ของตรีไปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ